อืม อ๋อ กิ่งนี้นี่เอง
เพีย เนี่ยค่ะเวลาน้องตัดน้องจะตัดเฉียงเฉียง
อา ครับผม อ๋อ นั้นแต่งพร้อมเลยเรียบร้อย
ใช่ควบคุมความสูงได้ด้วยเหรอ
เสร็จแล้วนี่
อันนี้คือลดน้ำหนัก
ไอ้กิ่งที่เด่ ๆ นี่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ?
อะไรนะ
อันนี้คือการลดน้ำหนักปลายยอด
อ๋อครับผม
นี่ก็พอแล้วนะ
คุณลูกค้าขาดห้องตรงไหนไหมครับ
อะไรนะ
คุณลูกค้าอยากได้เพิ่มตรงไหนไหมครับ
สางอีกนิดได้ไหมคะให้ไม่โป่ง
ล้างเลยเหรอครับ
สางเลยครับ
จริง ๆ มันคือยังไม่โป่งใช่ไหมครับ อย่างงี้นะ มองไป
ใช่ค่ะ
อันนี้มันต้องแบบ
จริงๆมันต้องสางใช่ค่ะ
เล็ก ๆนะครับอ๋อ กิ่งที่เบียดกันกิ่งที่
ใช
อ๋อ
่
โอเคครับ
อันนี้คือแค่แบบไปตัดลดลดยอดให้ดูเฉย
อืมลดยอดอืม
อ่ะลงมาลงมาลงมา มานนลงมาแล้วล่ะ
ไม่รู้เป็นที่หลบรันเนอร์หรือเป็นที่เชือกพี่นะ มันดูแน่นๆไปไงไม่รู้
ๆโทษเชือกเลยโทษเชือกเลย
เฮ้ยแต่ว่าเชือกผมบวมนะ
ใช่ไหมคะ
ใช้มานานละ
อา
เป็นเหมือนเดิมเลยอ่ะพี่มะขาม
งี้เวลาพี่ขนพี่ เอารถอะไรครับ รถหกล้อ
รถกระบะค่ะ
กระบะแบบตอนเดียว
ใช่ไม่ค่ะกระบะแคปธรรมดานี่แหละสองคันก็ช่วยกันขน
อา อ๋อ อา ทอย ๆ ไปเงี้ยครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็พยายามยัดยัดให้มันหมด
<chuckles>
หมดไม่หมดก็ต้องหมด
อืมครับ
ต้องทอนกิ่งเล็กๆใส่
อ๋อก็ต้องดึงไว้งี้กันเหวี่ยง กลับมาที่เดิม อ๋อมันคือเชือกเส้นเดียวอะที่เกาะอยู่โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวทุกคนมารวมกันทางนี้ครับผม
อืม